สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Khun_Golf เปิดการ์ดครับผมก็คลิปนี้ครับตามชื่อคลิปเลยผมก็จะเอาใบ base พื้นฐานสวยๆของการ์ด Liverpool นะครับมาให้ชมกันสำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มสะสมหรือเก็บสาย budget ต้องการจะเก็บทีมรักอย่างผมเนี่ยอย่างผมเก็บ Liverpool เนี่ยผมก็อยากจะมีการ์ด Liverpool สวยๆเก็บแต่ว่าไม่ได้ต้องการจะลงทุนอะไรมากมายเก็บเอาสวยๆครบชุดดูนักเตะที่เราชอบเนี่ยครับผมก็เลยเอาแฟ้มการ์ด base Liverpool เนี่ยมาให้ดูกันครับสำหรับสาย budget หรือสายคนที่เริ่มสะสมนะมาลองดูกันครับว่าจริงๆแล้วอ่ะการ์ด base อ่ะ มันมีการ์ดสวยๆเยอะแยะมากมายเลยครับผมผมก็เลยขอเอาตัวอย่างแฟ้มของการ์ด Liverpool ผมเนี่ยมาให้ดูกันครับผมก็ลองเปิดดูแฟ้มกันแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวผมก็เล่าไปในแต่ละหน้าแล้วกันครับผม อ่าอันนี้หน้าแรกครับก็เป็นโลโก้ Liverpool ที่ผมเก็บไว้หลายปีแล้วล่ะอันนี้ผมเก็บไว้ตั้งแต่ปีโอ้โหนานมากแล้วล่ะสองพันสิบสี่ สิบห้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นโลโก้ Liverpool ตอนนั้นชอบมากก็เลยซื้อเก็บไว้เยอะของ Topps Topps Match Attax ครับผม อ่ามาเริ่มคือจริงๆผมเริ่มเก็บไม่นานครับก็เริ่มที่เซตแรกก่อนเลยใบ base ของ Panini พี แอล Prizm ครับผม Prizm เนี่ยก็ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ย มันก็จะมีใบ base สวยๆเนี่ยหลายๆท่านที่เริ่มสะสมการ์ดหรือเริ่มสนใจก็จะเห็นชุดนี้เยอะมากอันนี้ผมก็เลย เก็บรวบรวมใบ base กับใบ insert ใบ base คืออะไรใบ base คือใบตัวนักเตะเงี้ยครับผมที่เป็นตัวรูปนักเตะเงี้ย เนี่ยสิบห้ารูปเอ่อสิบห้าภาพเนี่ยคือใบ base ส่วนใบ insert เนี่ยก็จะเป็นใบที่ตามธีมของแต่ละชุดเช่นสมมติชุด Prizm เนี่ยเขาก็จะมี insert สวยๆของเขาเนี่ยในแต่ละชุดก็มาดูกันครับเนี่ยครับชุดแรกเป็น Prizm ปีที่แล้วครับผมเนี่ยนักเตะ Liverpool จะมีสิบห้าคนแล้วก็จะมี insert อย่าง Emergent เป็นโจโกเมสหรือจะเป็น Firework ที่เป็น เอ่อเวอร์จิลฟานไดค์หรืออลิซอนนะครับผม แล้วก็จะมี insert เนี่ยครับ Atmosphere Scorer Club Instant Impact เนี่ยครับผมอันนี้ก็จะเป็นของชุดปีที่แล้วครับ Prizm ครับเห็นไหมครับพอพอเราเอาใบ base ที่เราเห็นทีละใบทีละใบมารวมกันอ่ะพอจัดเป็นชุดเนี่ยมันดูสวยครับดูเป็นระเบียบแล้วดูเป็นเข้าเซตกันนะครับผมอันนี้เดี๋ยวก็ให้ดูกันครับว่าผมมีเก็บชุดไหนไว้บ้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Topps Topps Chrome ถ้าผมจำไม่ผิด Topps Chrome ยู ซี แอล ของปีปีน่าจะสองพันสิบเก้ามั้งครับผมอันนี้มันมีใบ base ห้าใบก็เลยเก็บใบ base ห้าใบครับผมให้ดูกันเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นของพวกอ่า Chronicle Chronicle เนี่ยมันจะมีหลากหลายมากเลยมันมีกล่องบางตัวเห็นว่าจะเป็นแบบเป็น star อันนี้เป็นธรรมดา อันนี้จะเป็นแบบสีสีทองแดงสีเงินอันนี้เป็นดาวเป็นดิสโก้เป็นธรรมดาครับผมอันนี้ก็เป็น Chronicle มันจะมีค่อนข้างหลากหลายมากผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเก็บครบหรือเปล่าผมก็เจอก็จะใส่รวมๆมาในแฟ้มนี้ครับผม ครับ อันนี้เป็น Topps Chrome ปีที่แล้วครับ Topps Chrome เป็นคือยี่ห้อ Topps เนี่ยหลักๆเขาจะเน้นตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาได้ลิขสิทธิ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับชุดนี้ผมมีนักเตะ Liverpool ด้วยกันเนี่ยหกใบ ก็มันจะมีเคอร์ติสโจนมีเฟอร์มิโนมีคาเลเฮอร์ วี วี ดี แล้วก็ลาลูชี่แล้วก็เนโกวิลเลียมครับผมซึ่งเซตเนี่ยมันพิเศษตรงมันมีตัวเนี่ยคาเลคาเลเฮอร์เนี่ย <coughs> มาเป็น อาร์ ซี ครับ แล้วเป็นน่าจะเป็นชุดเดียวเลยมั้งครับปาตินี่ก็ไม่ออกมีมีตัวเนี้ยเป็นตัวละครลับโผล่มาในนี้ครับอันนี้มันเป็นใบไม่ run คือใบธรรมดาผมก็เลยเก็บใบธรรมดาใบ silver แล้วก็ใบ sapphire ครับในกล่อง sapphire ครับพอดีช่วงนั้นซื้อสะสมเยอะก็เลยเนี่ยครับเก็บด้วยกันสามสีให้ดูกันครับว่าชุดนี้จริงๆแล้วมีหก หกแบบ มี base card หกใบนะครับผม ใครหาเก็บก็ดูตามนี้แล้วก็ตามได้เลย ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นอ่าอันนี้เป็น insert ของ Chrome insert ของ Chrome ก็จะมีโจก้าโบนิโต โจก้าโบนิโตก็ของ Liverpool ก็จะมีเนี่ยสามตัวครับเทนอเล็กซานเดอร์อาโนเฟอร์มิโนฟันไดแล้วก็จะมี Future Star เป็น เทนอเล็กซานเดอร์อาโนแต่นี่ผมก็เก็บทั้ง sapphire ทั้ง silver ธรรมดาเลยสวยดี ครับ อันนี้ก็จะเป็น Chronicle เหมือนกัน Rookie Ticket นี่ Rookie Ticket ก็จะมีสองตัวที่ออกมาเป็นเจอราร์ดวัยเด็ก แล้วก็เป็นเคอร์ติสโจนในปีที่ผ่านมาครับผมเป็น อาร์ ซี ครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกใบ base พื้นฐาน แล้วก็มีอันนี้ซื้อจากกล่อง กล่องกล่องกล่องหนึ่งมามีโกนาเต้เป็นเสื้อ Liverpool ผมก็เลยซื้อติดมาหน่อยเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับพวกนี้เป็นพวกใบ base ครับไม่ได้ run อะไรมากมายราคาก็ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ต่อไปเป็น Topps Finest ครับ Topps Finest เนี่ยการ์ด Liverpool มีด้วยกันกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดตัวครับผม มีแปดตัวผมก็เก็บธรรมดากับ silver ไว้ครับนี่ครับก็จะมีแปดแบบครับผมใครที่ตามหา Topps Finest ก็จะรู้ว่ามีใบอะไรบ้างจริงๆหลักๆปีที่ผ่านมามันก็จะมีเนโกวิลเลียมกับเคอร์ติสโจนครับแล้วจะมีลารูชี่บ้างในในของตัว Topps เขาครับผมส่วน insert สวยๆจะเป็นนี่ครับ Finest Master เป็นซาดิโอมาเน่ครับผมอันนี้หายากเหมือนกันแล้วก็จะมีนี่เอ่อ Footwork เทียโกอาคันตาร่าครับผม แล้วก็จะมีเนี่ยครับไพฟุตบอลเลอร์ อันนี้ของ Topps Finest ถัดมาเป็นชุดต่อไปเนี่ยเป็น ชุดเมอร์ลินถ้าผมจำไม่ผิดเมอร์ลิน Topps เมอร์ลินเนี่ย Liverpool จะน้อยมาก Liverpool จะมีแค่ห้าใบเองคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่เองมีเคอร์ติสโจนกับเนโกวิลเลียมเป็น อาร์ ซี เลยผมก็เก็บเป็นธรรมดากับ silver ไว้แล้วก็ insert เขาจะมีแค่สามแบบคือนี่อาคิมี่ แล้วก็วิสาสองตัวครับผม ซึ่งผมชอบอาคิมี่มากเลยมันเป็นเหมือนแบบเป็นพลังจอมเวทเนี่ย ผมก็เลยเก็บไว้สองชุดสวยๆ อันนี้ก็จะเป็นครบชุดครับสวย ชุดต่อไปอันนี้เป็นชุดที่ค่อนข้างราคาสูงหน่อยคือต้องเปิดจาก Topps Museum Topps Museum เนี่ยมันจะมีการ์ดผ้าการ์ดลายเซ็นสวยๆเยอะมากแต่มันก็จะมีใบ base เหมือนกันซึ่งใบ base Liverpool มีด้วยกันหกตัว ครับก็จะเป็นท่าเดิมเลยคือ Topps เนี่ยเขาก็จะออกมาท่าประมาณนี้ครับเราจะจำไม่ค่อยยากเป็นเคอร์ติสโจนเนโกวิลเลียมซาดิโอมาเน่ลาลูชี่เฟอร์มิโนฟันไดเนี่ยครับหกตัวแต่การ์ดจะหนากว่าชาวบ้านเขาเนี่ยครับชุดนี้ก็จะเป็นหกใบของ Topps Museum ครับอันนี้ก็เก็บครบชุดไว้ นะครับ ต่อไปอันนี้โอ้โหปีที่แล้วการ์ดออกเยอะมาก <laughs> อันนี้เป็น Topps Stadium Topps Stadium Chrome เป็นการ์ด chrome ของ Topps เป็นอันเนี้ยเอ่อจุดขายก็จะเป็นแบบฉากเหมือนเอาสถานการณ์เหตุการณ์ในในเหตุการณ์จริงๆมาทำเป็นการ์ดครับผมซึ่งผมค่อนข้างชอบนะสวยโดยหลักๆเนี่ยการ์ด base เขาจะมีด้วยกันกี่ตัวเนี่ยสองหกตัวเหมือนกัน Liverpool มีเคอร์ติสโจนเนโกวิลเลียมมีซาดิโอมาเน่แล้วก็ชุดนี้มันมีลิสวิลเลียมออกมา แล้วก็โจต้าแล้วก็เทียโกอาคันตาร่าครับซึ่งจริงๆแล้วผมชอบมากคือใบนี้เคอร์ติสโจน เคอร์ติสโจนภาพสวยมากเลยเนี่ยครับผมพยายาม กับซาดิโอมาเน่ที่นั่งคุกเข่าช่วงที่โควิดที่เขาปิดสนามไม่ไม่ให้เข้าแข่งเนี่ยไม่ให้ไม่ให้กองเชียร์เข้ามานะครับผมใบนี้มันเป็นใบเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับใบนี้สวย ซาดิโอนั่งแล้วก็สนามไม่มีคนแต่มีคำว่าเนี่ยครับ stay safe support at home เนี่ยใบนี้สวยมาก Insert มีด้วยกันห้าแบบ มีตัวนี้ Cup Holder เนี่ยมีสามแบบของ Liverpool เป็นแชมป์หกสมัย แล้วก็จะมีตัวนี้หนึ่งตัวเป็นเทียโกอ่าเดียโก้โจต้าแล้วก็ เคอร์ติสโจนจริงๆเคอร์ติสโจนจะมีอีกตัวหนึ่งคือ variation เป็นท่าอีกท่าหนึ่งแต่เป็นใบนี้ซึ่งหายากมากผมก็ยังไม่มีเหมือนกันครับก็ขาดอยู่ อันนี้ก็ให้ดูเป็นแนวทางว่าชุดนี้มีแบบไหนบ้างครับ ต่อไปเป็นกลับมาที่ค่าย Panini บ้าง Panini Revolution ครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเซตของของเอเชียเป็นหลักครับชุดนี้การ์ดค่อนข้างสวยนะคนชอบเยอะ มีการ์ดนักเตะ Liverpool จริงๆแล้วมี base card ด้วยกันคือสิบสองแบบครับก็คือเนี่ยไล่ไปเลยครับสาม หก เก้า สิบสองครับแล้วก็ใบใบพิเศษ คือเป็นใบ เขาเรียกว่าอะไร variation นะครับคือภาพซูมเข้ามาใกล้หน่อยสามแบบ อันนี้ก็เก็บครบพอดีแล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวก insert ก็จะเป็นกัปตันมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันมีซูเปอร์โซนิกก็จะมีสองตัว คือเฟอร์มิโนกับเวอร์จิลฟันไดครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพวกใบใบอื่นๆก็จะเป็นพวก Future Star Future Revolution เนี่ยครับ แล้วก็ซาร่าแล้วจริงๆก็จะมีใบคู่ที่เป็นสเตเป็นแมตช์ที่จะจะเป็นนักเตะ Liverpool กับคู่แข่งก็จะมีถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีสามแบบมีเจอแมนซิตี้มีเจอเอเวอร์ตันแล้วก็มีเจอแมนยูอันนี้ยังอีกสองแบบก็ยังไม่มี อันนี้ก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆครับก็บอกไว้เป็นแนวทาง แล้วก็อันนี้เป็นชุดล่าสุดครับที่เพิ่งออกมายังไม่ถึงเดือนเลยก็คือ Panini พี แอล Prism ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีปัจจุบันซึ่งปีปัจจุบันเนี่ย Liverpool ก็จะมี base ด้วยกันคือสิบห้าใบอันนี้ผมขาดโกนาเต้จริงๆแล้วยังไม่ได้เอามาใส่ครับซึ่งชุดเนี้ย <coughs> ปีเนี้ยมันมีตัวเด็ดคือโกนาเต้กับ ฮาวิเอเลียตที่เป็นการ์ด อาร์ ซี ครับ พอเรียงสิบห้าใบมันก็จะสวยมากเหมือนกัน แล้วก็จะมี insert ทั้งหมดประมาณเก้าใบถ้าผมจำไม่ผิดนะจะอยู่หน้านี้ทั้งหมดผมก็ค่อยรวบรวมมาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางก่อน ครับนี่ผมก็จะเก็บ silver อีกชุดหนึ่งครับก็ยังไม่ครบเหมือนกันเพิ่งได้มาอันนี้ก็เปิดให้ดูไวๆนะครับ มี Scorer Club เนี่ยครับเป็นซาดิโอมาเน่ด้วยกับซาร่าถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นชุดที่ค่อนข้างสวยคือ Topps Deco ครับ อันนี้เป็นแบบออกแบบแนวแนวแบบยุค เก้าสิบ ต้นๆ ของอเมริกาครับ ดูแบบ art มันจะเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกกรอบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยกรอบแบบ deco ครับผมก็จะมีการ์ด Liverpool base ด้วยกันเนี่ย เก้า แบบ อันนี้คือ เก้า แบบที่เป็น base ตัวปัจจุบันครับ ก็จะมีฮาวิเอเลียตเป็นตัว อาร์ ซี Rookie เหมือนกัน มีมีลายเซ็นด้วยนะใบนี้ แล้วก็จะเป็นใบ base ทั่วไปครับ แปด แบบ แล้วก็จะเป็น legend legend ก็จะมีแบบเดิร์กเคาท์ล็อบบี้คีนสตีเวนเจอราร์ดของเรา แล้วก็เจมี่คาร์ราเกอร์นะอันนี้ก็จะเป็นใบตำนานตำนานนักเตะ Liverpool ในชุดนี้ครับ แล้วก็จะมีใบ moment ใบ moment ก็จะมี สอง ใบคือใบที่เจอราร์ดยิง เพื่อพา Liverpool เข้ารอบในแชมเปี้ยนลีกแล้วก็โอริกี้ครับแผงฤทธิ์ในนัดที่เจอกับบาร์เซโลนาครับ ที่นัดแรกแพ้มาแล้วนัดนัดที่ สอง ชนะ สี่ศูนย์ ครับ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นใบคู่อย่างฟานไดกับคาร์เลเกอร์เทียโก้กับลาฟินฮาแล้วก็ซาดิโอมาเน่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกใบ insert สวยๆ ของชุดครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่ผมมีเก็บไว้ของพวกใบ base Liverpool ครับ จะเห็นว่าพอเราเอามาเรียงเป็นชุดเนี่ยครับผม ในแต่ละเซตเนี่ยครับ เอาใบ base มาเรียงกันแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แพง คือการ์ดใบ base จริงๆ มันบางใบมันไม่ถึงร้อยครับห้าสิบแปดสิบร้อยก็ซื้อได้แล้วครับ พอมาจัดเข้าชุดแล้วมันมันมันสวยมากครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้แฟนบอลนักสะสมหรือผู้ที่เริ่มสะสมใหม่อ่ะที่budget ไม่ได้เยอะอะไร แต่ก็อยากจะมีการ์ดไว้เก็บเนี่ยจริงๆ เริ่มเก็บจากใบ base แล้วก็ขยับเข้าไปเป็น silver เป็น refractor เป็น run rate run run number ก็ได้ parallel ก็ได้ครับผมก็ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามครับ แล้วก็เป็นก็เป็นความสุขในการสะสมของเราครับ วันนี้ก็เลยเอาแฟ้มง่ายๆ มาเปิดให้ดูกันครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณครับ